สูตรการอัพโอบามายางร้อยสิบห้านะครับ เหี้ย กูอาจจะกูรั่วจัดเลย นี่ฮะ ดูดิค่าพลังโคตรเถื่อนร้อยสิบห้ามีที่ไหนอะตัวฟรีอะเพื่อน พอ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  ดีดีดีกว่า รั่วจัด นี่ครับโอบามายองนะฮะร่างฟรีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้กันมันบาทกับอ่ารางวัลของแรงนะฮะ top หนึ่งล้านนะ บอกเลยโคตรโหดนะครับโหดจริงนะ โอบาเมยองอ่ะผมว่าถ้า link up อะเฟียอยู่นะครับเพราะว่าเป็นสไตล์ goal poacher นะฮะพอ link up กับคาเปโลนะครับผมน่าจะวิ่งไวจะจัดนะฮะและอย่างหนึ่งคือหาช่องดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีสูตรการดัดแปลงให้ทุกคนได้ดูนะการอัพนะครับผม โอบาเมยองเนี่ยถ้าอัพ auto เนี่ยจะ ผมรู้สึกว่ารวมๆดีหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันคือตัวฟรีนะต้องเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะเห็นปะการหาช่องเนี่ยเก้าสิบแปดนะครับแต่เรื่องการ control บอลน่ะเห็นไหม ball control dribbling tight possession นะฮะแปดสิบ แปดสิบสอง เจ็ดสิบหกนะครับถือว่ายังน้อยไปถ้าแบบจังหวะมันจับบอลเนี่ยโยนมาแล้วเราจับบอลน่ะมันจะแบบควบคุมยากนิดนึงนะครับควรเพิ่มหน่อยนะแล้วก็ finishing เก้าสิบสี่ครับผมยิงคมครับใช้ได้ มันโค้งแปดสิบสามครับ speed เก้าสิบสี่ speed ต้นเก้าสิบหกครับเร็วนะเห็นไหม power kick แปดสิบสี่ครับผม jump แปดสิบเอ็ดความแข็งเจ็ดสิบหกฮะ balance แปดสิบสองและ stamina แปดสิบห้าครับ แล้วส่วน ไอ้เชี่ย skill bug อีกเหรอมั้ง นะฮะ skill น่าจะ bug นะครับตำแหน่งก็น่าน่าน่าจะ bug ด้วย ถ้าคิดไม่ผิดนะ นะครับผม ดูค่าพลังมันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะ แล้วผมว่าที่เราควรสมควรปรับอะนะครับนี่ควรเพิ่ม dribbling นะ ลดไอความเร็วได้นะครับสักสองนะเพราะว่า เราห่างกันสองอ่ะมันมันมันไม่ต่างกันเยอะทุกคนแต่เราควรไปเพิ่มนี่ครับ นะฮะ เนี่ยความคล่องตัวมากขึ้นนะฮะเห็นปะ เพิ่มความคล่องตัวมากขึ้นบอกเลยว่าการจับบอล ให้เสถียรกับเท้าเนี่ยการควบคุมบอลหันซ้ายหันขวาจะไวมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับความเร็วก็คือมันมันก็ไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่ได้ตกนะครับเพราะว่าถ้าการ control บอลมันดีอ่ะความเร็วมันก็จะดีตามไปเข้าใจปะ คือจังหวะเราแตะบอลนะแตะบอลเรามีความเร็วเราไปได้แต่ถ้าเรา control บอลดีด้วยความเร็วดีด้วยนะมันจะไปกับบอลได้เร็วขึ้นนะครับลองสังเกตดูดีๆนะ นะครับผม เพราะว่าอัพอันเนี้ยปรับเนี้ยสักหนึ่งอย่างพอนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับ ลดมาเพิ่มได้หรอวะเพิ่มได้นะฮะ อันนี้ลดลดมาหนึ่งแต้มก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมลดลดไปนะ ทุกอย่างก็ยังโอเคอยู่นะครับการ control บอลน่าจะแบบดูดีมากขึ้นนะฮะ speed ผมว่าเท่านี้ยังไงก็แจ๋วครับสำหรับโอบานะฮะเพราะพี่แกมีแบบร่างกายที่โอเคอยู่แล้วอะนะครับผมขายช่วงขายาวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าการ control บอลดีขึ้นนะไปกับบอลได้ไวขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแนะนำสูตรนี้เพื่อน นะครับ shooting ฮะรูปยิงนะครับสิบนะครับผมกลวยแปดซิกแซกสิบนะฮะรองเท้าเจ็ดแล้วก็ขึ้นสี่นะครับผมนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับโอบาเมยองร่างแจก